กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่เกมนะฮะที่กำลังจะเข้ามานะก็ผมอยากให้ทุกคนได้ลองดูนะฮะกราฟิกก่อนนะแล้วก็ อ่า gameplay นะฮะ มันจะเข้ามาประมาณ เอ่อ อ่าไม่รู้เหมือนกันนะเข้าตอนไหนเพราะว่า มันจะเป็นลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนแต่ว่า ก็ในแถบแถบไม่ต้องห่วงนะถ้าในแถบแถบเนี่ย มันก็คงไม่นานเกินรอนะฮะว่าลงทะเบียนล่วงหน้าก็สักพักหนึ่งนะฮะ เกมจะสไตล์คล้ายนะฮะ อ่ากับเกมเล่นแร่แปรธาตุแขนหุ่นยนต์อะเนาะเออเป็นการวางแผนแนวตารางนะภาพสวยมากนะฮะ เนี่ยฮะมี gameplay นะครับผม ที่ทาง อ่าแท็บๆนะเอามาออกนะแบบ เต็มรูปแบบนะฮะเห็นไหม ภาพโคตรสวยนะฮะผมเห็นแล้วอ่ะ ก็เลยนำมาเสนอในแท็บๆเนาะ ใครที่ติดตามแท็บๆก็จะรู้ว่าแท็บๆจะมีเกมอะไรมาลงบ้างก็จะมีวันบอกเลยนะว่าเอ้ยนี่นี่นี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่เนี้ยมันบอกว่า register อ่า ลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะ ว่าดู gameplay ครับผม นะแล้ว cutscene แม่งโคตรสวยอ่ะนะฮะ แล้วใครเห็นแล้ว <laughs> ผมเห็นแล้วผมก็เอ้ย ไอ้ cutscene ขนาดนี้เลยเหรอวะ เนี่ยเห็นไหมเป็นเกมแนวตารางครับช่วงนี้ ฮิตมากนะเกมแบบแนวแบบนี้นะกำลังมานะแล้วก็ เป็นแนววางแผนอ่าแล้วก็ cutscene สวยๆแบบนี้นะฮะก็ใครสนใจนะฮะลิงก์ลงทะเบียนนะฮะ ใต้คลิปนะเหมือนเดิมนะแล้วก็เป็นลิงก์ลงทะเบียนของแท็บๆเนาะประมาณนี้นะฮะ เนี่ย เห็นแล้วบอกเฮ้ย ไอชิไม่เกมไม่ขนาดนี้เลยวะ <laughs> เออดู cutscene มันนะครับผมยิ่งกว่าเล่นแร่แปรธาตุอีกแล้ว เนี่ยโคตรเท่เลยนะผมนะ เนี่ยคือมัน มันสุดยอดมากนะฮะแต่ว่า จะมาตอนไหนแค่นั้นเองเนี่ยแต่ว่าเซิร์ฟเซิร์ฟไต้หวันหรือเซิร์ฟจีนเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วนะฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็มาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับผม โอ้สุดยอดหนังแขกครับผม น่าเล่นมากๆนะฮะใครสนใจนะฮะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยเนาะ ก็ประมาณนี้เรียกน้ำย่อยกันก่อนสำหรับข่าวสารเกมใหม่ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมเนี่ยก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ